สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะ โฟครับ
วันนี้นะคะเฟิร์นกับโฟล์คจะมารีวิว
dr.ช๊อกโกแลค
เป็นช็อกโกแลตอยู่ในหลอดฉีดยานะคะ
เป็นหน้าคุณหมอด้วยครับ หน้าแดงเลย
หน้าแดง
<laughs> โบกับเฟิร์นใครอยากเป็นหมอมั่งโต
โน้
หมออะไรครับ
อ๋อ
หม
<laughs> หมอ
อผ่าตาย
หมอผ่าตัดนะครับวกลงมีดนี่ มีหายนะ <laughs> ใจหาย
หายไปเลย
หมอหายแล้ว
ก็เป็นด็อกเตอร์นะคำว่าด็อกเตอร์จริงๆแล้วในตรงนี้มันมีความหมายว่าหมอ
ใช่เป็นเข็มฉีดยาหมออะไรประมาณนี้
แต่จริงๆแล้วคนที่จบปริญญาเอกที่ไม่ใช่หมอเขาเรียกว่าด็อกเตอร์เหมือนกันนะครับโอ้ยหนูอยากเป็นด็อกเตอร์หนูอาจจะไม่ต้องเป็นหมอก็ได้หนูอาจจะแค่จบปริญญาเอกมานะครับ
โอ้ยืดได้ยาวมากเลย
ซึ่ง dr.ช๊อกโกแลคนะครับก็เวลาซื้อมาก็จะมี
สติกเกอร์แถมให้ด้วย
สติกเกอร์คุณหมอนะครับก็ติดมาด้วย
แล้วเขาก็จะบอกวิธีการกินด้วย
ใช่ซึ่งเขาก็จะบอกว่าอะไร
นี่
เปิดตรงนี้
ฮะ
เขาก็จะบอกว่าให้เอาไปทากับไอติมแล้วก็กินได้หรือว่าคุกกี้หรือว่ากินเล่น
วิธีสนุกนะครับ
หรือเค้กแล้วก็ทาขนมปังได้ด้วย
ซึ่งเราก็มีแน่นอนเราก็มีขนมปังมาให้นะครับ
ขนมปัง
โอ้ยแล้วก็มีคุกกี้ด้วยครับคุกกี้
งำงำ
แล้วน้องเฟิร์นไปเลือกเอาอะไรนะ
หมดแล้ว
เอแคร์มาด้วยนะของโฟกจะมีคุกกี้แบบ
เอแค
เขาเรียกว่าข้าวพองนะครับของคุกกี้แบบพิเศษหน่อยแล้วก็จะมี
ว้าวว้าวว้า
ตัวมัชเมลโล่
ว
ตัวมัชเมลโล่ของโฟกนี่เขาเตรียมมาสำหรับการเพิ่มช็อกโกแลตเข้าไปใน
นี่
มัชเมลโล่ที่มีไส้อยู่แล้วนะโอ้โห ก็มีหลายวิธีเลยที่จะเล่นแล้วก็ทานไปด้วย อร่อยแน่ๆนะครับตอนนี้เรารู้เลย
อร่อย
มันน่ากินมากเลย
ว่าอร่อยแน่ๆ
แล้วของเยอะเตรียมมาเพื่อกิน
โอ
กิน้
ยนะครับ
ล่อใจทุกคนนะคะ กินให้ดูนะ
ด็อกเตอร์
น้ำลายกระจุย
ช็อกโกแลตนะครับโอ้โห
น้ำลายกระจุยขวัญกระจาย <laughs> อร่อย
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแกะค่ะ วิธีก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อเราต้อง
วิธีเปิด
เปิดพลาสติกนั่นเอง
1แกะพลาสติกตามรอยปะนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ รอยปะมันนะคะ
แตกออกมานะครับก็ ดึงวนได้ ช้าๆครับ นี่นะครับมันก็จะดึงออก
ก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่2ให้ดึงฝาจุกตรงนี้ออกค่ะ
ดึงครับโอ้ยดึงยังไงเอ่ยปุ๊บโอ้ยมันออกมาแล้ว
ดึงออกมา นี่แล้วก็ฉีดขึ้นมานะคะ
นี่เลยโอ้แล้วเราก็จะสามารถฉีกมันออกมาได้นั่นเองครับ
มันฉีด มันตอนนี้มันยังแข็งเราต้องเอาปากลงแล้ว
มันแข็งนะครับ เฟิร์นแอบดูไปแล้วครับรสชาติครับ
เฮ้
รสชาติเป็นไงบ้าง
โอ้ยอร่อยอ่ะ
รสชาติอร่อยนั่นเองครับโอ้ยเราก็เริ่มมาแต่งสิ่งที่เราอยากทานกันเลยครับใบเฟิร์นก็จะเอาไปเขียนกับ
เอแคร์นะคะ
นะครับ เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะเขียนเอแคร์แล้วลองทานดูนะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งก่อนพอแต่งเสร็จแล้วเราค่อยทานตอนหลังนะ จะได้เห็นดูว่าน้อง เฟิร์นจะแต่งอะไรยังไงนะ
นี่นะคะเอแคร์
แล้วน้องเฟิร์นก็จะแต่งนะครับเอาทีละใบไหมอ่ะทีละใบดึงออกมาแล้วก็แต่ง หรือว่าวางอยู่บน
เราไม่ดึงทีละใบนะคะเราก็จะแต่งไปเลยรวมๆ
อ๋อน้องเฟิร์นจะเอาไว้ ว่าแต่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวโฟก็จะช่วยทานด้วยนั่นเองนะครับ
โอ้โห
มันแข็งมากเลยนะ
มันแข็งมากนะครับ
เราไปแช่ตู้เย็นมาเนาะ
ท่าทางมันจะเป็นช็อกโกแลตที่ค่อนข้างจะเข้มข้น ก็คือแข็งมากเลยนะโอ้ยดูน่าทานมากอะช็อกโกแลตมัน
นี่จากด็อกเตอร์นะคะเราก็มาทำให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แล้วจะเอาให้ดูอันนี้คือเราดูดท็อปปิ้งขึ้นมานะคะมันก็สวยมากเลยมีสตรอเบอรี่อันนี้นะคะก็อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ เราจะวางให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดใส่มัชเมลโล่ โดยอันนี้เต้นเต้น
เจ๋ง
เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้นะคะคือตัวที่เราตกแต่งค่ะแล้วก็จะเอาหลบไปก่อนนะคะ
อ๋อไม่ต้องสุดก็ได้ให้ขาไว้ในจอนิดหน่อย
นี่อันนี้คือที่เราทำอาจจะเละไปหน่อยนะคะ
เละ เราทำพัง
เราก็จะเอาแก้วมาลองเผื่อมันหกนะคะแล้วเราก็เตรียมตัวนี้ค่ะ แต่เราจะไม่เอาเป็นไอ้นี่นะคะ ไม่เอาเป็นด็อกเตอร์นะคะแต่เราจะเอาเป็นสตรอเบอรี่เพราะว่ามันเป็นรสสตรอเบอรี่เหมือนกัน นี่ เราจะฉีดเข้าไปนะคะเราเจาะรูไว้แล้วเราก็ฉีดโอ้ โห
พุ่งแล้วพุ่งแล้วพุ่งแล้
โอ
ดูว่าได้เจาะเข้า
ว
้
ไปลึกๆกันลูกเอาอันใหม่ก็ได้เอาอันใหม่เจาะเข้าไปลึกๆเอาวางไว้ก็ได้
จึงจุ่มสตรอเบอรี่ เราจะกัดนิดนึง
ฉีดเข้าไปลึก
เราต้องเจาะก่อน
ๆลึก
นี่ไงเลย
บีบนิดนึงเงี้ย
ฉีดได้
โอ้มันอ้วนจะด้วย
โอ้
ว้าวพุ่งแล้วพุ่งแล้ว
น้ำอร่อยดี
มาให้หนูกินมา
โน้
ไปให้โฟก็จัดการแล้วกันครับ
โฟกจัดการ
อันนี้ก็จะเป็นอันที่มัชเมลโล่ที่โฟกเติมไส้ให้นะครับลองดูตัวที่ยังไม่ได้เติมกับตัวที่เติมแล้วนะแตกต่างกันอย่างนี้เลยนี่
ตัวที่เติมแล้วค่ะมันก็จะผอมๆอย่างนี้ค่ะ
นี่ยังไม่ได้เติมค่ะ
<laughs> ใช่นี่คือไม่ได้เติมนะคะ
ซึ่งไส้เขาปกติก็ไม่ได้ให้มาเยอะเนาะโอ้อันนี้
ใช่
ล้นเลย
อ้วนเลย ทะลักเลยนะคะเนี่ย
ล้นเลยโอเค ส่วนอันอื่นก็จะเป็นเอแคร์นะครับเอแคร์ที่เฟิร์นแต่งแต้มเนาะ
ใช่มันต้องระมัดระวังนิดหน่อย
นี่นะแล้วก็จะมีตัว
โอ้ย ข้าวพองนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะเติมช็อกโกแลตแล้วก็เติมอะไรลงไปให้ดูนะครับเดี๋ยวเติมให้ดู
ใช่ อันนี้ก็คือคุกกี้ที่เราทำเราจะใส่นะคะ
อันนี้ ยิ้มเลยนะ
dr ไปนี่คือ dr ตอนนี้นะคะเราจะทำช็อกโกแลต dr ใส่คุกกี้ข้าวพองนะคะ
ซึ่งเราก็จะเอามัชเมลโล่ยัดไว้ก่อนนะครับ
นี่คือมันเมลโล่ที่เรายัดไว้แล้วนะคะเพื่อไม่ให้มันทะลุลงไปข้างล่างและเลอะอันอื่นนะคะ
ได้เดี๋ยวน้องเฟิร์นก็จะบีบนะครับ
มันออกจะแข็งๆนิดหน่อยมันเลยสั่นนะคะ มันเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะข้างล่างของข้าวพอง
ว้าวนี่ครับโอ้โห
โอ
สำหรับน้องโฟกเล้ยครับนี่ช็อกโกแลตเยอะขนาดนี้
โอ้โห
เป็นไงครับ
น้ำลายย้อยเลย
ไอ้ย่อยๆเลยนะน้องโฟกเตรียมย่อยๆอย่างเดียวเลยน้องโฟกครับ
อันนี้ก็คือรูปทรงที่เสร็จแล้วนะคะ
โอ้น่าทานมากเลยครับ
นี่แต่ละอันอยากกินเองใครมากเลย
ฮ่า
น่ากินนุ่มนิ่มเลย นุ่มนิ่ม อันนี้คุกกี้ข้าวพองก็น่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปเติมช็อกโกแลตกันอีกดีกว่า
กิน
วิธียังไงนะเฟิร์นขออีกทีดิ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะแต่งหน้า ขนมปัง
แต่โดยการที่มันฉีดยาเราก็จะออกดูดไปแล้วถุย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  เอาให้อร่อยเลย
มาค่ะ
แล้วเสร็จเจ๊เฟิร์นก็จะกิน
เดี๋ยวเฟิร์นก็จะทำปากนะคะ
ตาก่อนตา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  เอาตาก่อนดีกว่า
ตาก่อนนะครับ
นั่นตาเหรอ
นี่คิ้วไง
อ๋อ
แล้วก็ตา
งง
นี่คือตา จมูก
จมูก
ปาก
ปากแม
น้ำลายใหญ่
แววแววแวว
นี่ น่ารักมีผมด้วยนะคะ3เส้น โอ้มีผม
แข็งมากเลยเนาะ
มีผม นี่ผม
สองเส้นหนึ่ง
2
สอง สาม
3 นี่ค่ะก็เป็นปังปอนผม3เส้น
ไม่ใช่แล้วพอปังปอนเปล่า หู มองไม่ออกเลยนึกว่ากีตาร์
กีตาร์ เออเนาะเหมือนกีตาร์จริงด้วย สวยไหมสวยไหม
สวย
เดี๋ยวลองเปลี่ยนอันดูลองเปลี่ยนอันวาดอย่างอื่นได้ไหมเราวาดอย่างอื่นได้ไหม
มาโฟวาดเอง
ก็เอา สตรอเบอรี่ลงหน้า
โฟก็จะใช้อีกอย่าง
เล่นแต่งหน้าขนมปัง ก็วาดหน้าคนลงไปก่อนแล้วก็จะใช้สตรอเบอรี่แต่งหน้า
มาเดี๋ยวโฟทำจุดบนตาให้
ของโป๊กจะใช้ตัวท็อปปิ้งอื่นนะครับลองดูครับ โอ้โหนะสีต่างกันนะรสชาติก็น่าจะต่างกันเนาะ
แต่งตาให้ด้วย
ลองดูครับลองดูครับโอ้ดูครับ ก็สนุกสนานเนาะเด็กได้กินด้วยสนุกสนานกันใหญ่เลยอ่ะอ้าว
แล้วก็แต่งหน้าเลย
โอ้ย
นี่แล้วก็ทาปากด้วย
มีไฝด้วยนะครับคือน้องโป๊ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือมีไฝด้วยใช่ไหมอ่ะ
เปล่ารูจมูก
อ๋อนี่รู
นี่ รู้จมูก
ใครจินตนาการทันนะครับน้องโป๊มีรูจมูกด้วย
อันนี้ทำแบบเขิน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 
เว้ย
มันนกแก้วเลยอ่ะ
โอ้บอกก็จะทำตรงนี้เป็นหยดน้ำดึง
น้องโป๊กเริ่มมั่วแล้วครับ
ดึ
โอ้โหมีเขานั่นเองครับ
ง ใช่
มันคือหมีแพนโด
หมีแพนด้า
หมาเป็นที่
หมาแพนดี้เดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้คือเอาสะใจหรือเอากินอร่อยเนี่ย
เออ เอาเรื่องสัตว์ใจต้องกินอร่อย
จริงๆก็คือน้องๆสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะจินตนาการเล่นแล้วก็กินได้นะครับหลายๆอย่าง นะครับก็สนุกดีนะครับ
เรายังไม่เลิกนะคะ
เขิน
นี่เราจะกิน
เขิน
ลองชิมรสตรงๆเลยนะครับวันนี้ดูดตรงๆเลยก็ได้นะ
โอเค
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยเป็นแบบมันมันปากเลยค่ะแล้วก็มีความหวานลองชิมสิ
โอ้งั้น
นะครับก็โอ้โห
อร่อย
ดูดไม่ขึ้น
เราลองทานในตัวที่เราตกแต่งไว้บ้างดีกว่านะครับว่าเรารสชาติกินขนมปังแล้ว
ดูดไม่ขึ้น
work ไหมหรืออะไรยังไง
รสชาติขนมปัง
บีบไม่ออก
มันก็แข็งพอสมควรเลยเนาะ
โอ้ยบีบไม่ออก
ตัวที่แต่งขนมปังทานแล้วเป็นไงบ้างครับ
มันเข้ากันได้ดีมากเลยมันอร่อย
เออมันออกรสถั่วด้วย
ลองชิมเนี่ย
คนจะมี
ลองทานดูครับ
เดี๋ยวเฟิร์นจะลองชิมเอแคร์นะคะ
เอแค
เอแค
เราอยากกินมันนะ
เอแค
งั้นโฟจะลองชิมอันนี้ว้าว
ข้าวพอง
ครับผม
แนะนำให้กินทีละนิดครับข้าวพองถ้ากินหมดเลยเราจะเคี้ยวไม่ไหว บีบไปทานก็ได้ ใช่เก่งมาก
อร่อย
ใช่ตัวข้าวพองเองเขามีการทำเป็นขนมรสชาติอื่นด้วยนะ
ไหนขอลองชิมหน่อย
ข้าวพองไม่ต้องกรอบๆเคี้ยวๆ
มื้อนี้อิ่ม อิ่มจังตังอยู่ครบเลย
งั้นเดี๋ยวเราคงทานกันต่อ หาอะไรทานไม่กินข้าวเย็นแล้วใช่ไหม
ข้าวเย็น นี่แหละคือข้าวเย็นของเรา
วันนี้คงต้องลาคลิปไปก่อนเนาะ Dr.ช๊อกโกแลคนะ
ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นกับโฟร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดไลค์
กดแชร์
นะครับก็โอ้ยขอบคุณมากเลยครับที่ดูเรานะ
กดแชร์
Dr.ช๊อกโกแลคหวังว่าคงถูกใจหลายๆคนนะครับลองซื้อมาชิมจะทานได้นะ
ราคาก็ไม่แพงนะคะ
แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าเลยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิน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 
อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์ด้วยกดแชร์กดทุกอย่างเลยบ๊ายบาย
อร่อยอร่อย